นี่จะเป็นเหงา อุ้ยอันนี้ก็เป็นเหงาใหญ่เลยจ้ะพี่น้องนี่มันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่ ไก่ก็สิเอามาตัด สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคนนะคะมื้อนี้ก็มาพ้อไก่ครับพี่น้องในช่องของ T&B ไก่จ๋าพาเฮ็ด Channel เด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ไก่พาพี่น้องมาเข้าสวนอีกแล้วจ้าพี่น้องไก่สิพาพี่น้องมา แยก บัวหิมะแล้วจะฝังดินไว้นะจ้ะพี่น้องตั้งแต่เดือนตุลานะจ๊ะเนาะที่ไก่ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วที่นี่ก็มันก็มีหน่อแม่จ้ะพี่น้อง ไก่ก็เลยว่าสิพาพี่น้องมาแยกใส่กระป๋องเป็นกระป๋องกระป๋องไปไว้ถ้าปลูกเดือนพฤษภาเดือน ปีนี้ละจ้ะพี่น้องเพราะว่าทุกอย่างมันก็เริ่มแตกหน่อขึ้นมาแล้วแม่จ้ะพี่น้องบางอันก็สิเป็นต้นแบบนี้มาแล้วจ้ะพี่น้องอันนี้ไก่ก็สิเอามาแยกเป็นกระถางน้อยๆไว้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะป้าพี่น้องเฮาบ่หยังหลายเดี๋ยวไก่พาพี่น้องมาเฮ็ดเลยจ้ะมาเบิ่งก่อนว่ามันเป็นแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ยหนาวจ้ะพี่น้องมื้อนี้หนาว-6 องศาพุ่นล่ะพี่น้อง พอดีกับว่างๆเนาะพี่น้องเนาะก็เก็บสวนเก็บหยังแล้วก็เห็นพอดีเห็นบัวหิมะมันนั่นโผล่ขึ้นมาแล้วแม่จ้ะพี่น้องจ้ะพี่น้องทุกอย่างก็สิโผล่ขึ้นมาแบบนี้จ้ะพี่น้องไก่ก็เลยว่าสิเอามาใส่กระป๋องไว้ เป็นหัวหัวไปนะจ้ะพี่น้องเนาะเบิ่งว่าอันที่เป็นหัวแบบใดจ้ะพี่น้อง นี่จะเป็นเหงา อุ้ยอันนี้ก็เป็นเหงาใหญ่เลยจ้ะพี่น้องนี่มันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่ ไก่ก็สิเอามาตัด เป็นหน่อๆไปใส่กระป๋องน้อยๆไว้นะพี่น้องเนาะไว้ถ้าปลูกเขา เดือนพฤษภาที่สิมาถึงนี่จ้ะพี่น้องเพราะว่ามันเกิดหน่อเบิดแล้วอุ้ยหักก็มี ค่อยๆเฮ็ดไปจ้ะพี่น้องนี่พูดล่ะได้ตั้งหลายหน่อจ้ะพี่น้อง อันปีนี้ก็พอสิได้กินอยู่ก็เลยเก็บพันธุ์เองเสียเด้จ้ะพี่น้อง เก็บพันธุ์จากอันของเก่าล่ะพี่น้อง กินเนาะ ได้หลายอยู่ ได้หลายเติบอยู่จ้า มาขุด อุ้ยพูดล่ะ มันขึ้นเนาะแม่จ้ะพี่น้อง ว้า ได้พอได้ปลูกจ้ะพี่น้อง คันเฮาเก็บมาน่ะจ้ะพี่น้อง คันสมมุติว่าผู้ใดมีเนาะจ้ะเนาะ คันผู้ใดทันได้รู้เนาะ อันนี้ก็จากประสบการณ์ของไก่ แบบพอไก่เก็บมาแล้วมันสิเป็นเหง้าแบบนี้แหละจ้ะพี่น้อง เป็นเหง้าแล้วมันก็สิมีหัวแบบนี้จ้ะ มันสิมีหัวเป็นเหง้าแบบนี้จ้ะพี่น้อง ให้พี่น้องน่ะเอามาไว้ในกรีนเฮาส์หรือในห้องมืดนะจ้ะพี่น้อง แล้วก็เอาดินกลบไว้ บัดพอถึงเดือนนี่ล่ะ ต้นหนาวนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง เขาก็สิมาแยกใส่กระป๋องไว้เนาะพี่น้องเนาะ ที่ไก่สิพาเฮ็ดมื้อนี้ล่ะจ้า ต้นมันก็สิเป็นคือจั่งอันต้นอิหยังเกาะ ใบมันสิเป็นนี่แหม นี่แหมจ้ะพี่น้อง ใบมันสิเป็นคือจั่งต้นทานตะวันล่ะจ้ะพี่น้อง ต้นก็สิเป็นจำพวกเดียวของต้นทานตะวันจ้ะพี่น้อง แต่อันนี้สิกินหัวจ้ะพี่น้อง ตระกูลเดียวกับแก่นตะวันเลยจ้ะ กับต้นทานตะวันที่เฮากินเม็ดอะจ้ะพี่น้อง อุ้ย ได้หลายหนึ่งอยู่ตัวเนี้ย <laughs> นึกว่าแต่สิบ่ได้หลาย มันก็สิออกฮากแบบนี้เด้อจ้ะพี่น้อง นี่ มันสิออกฮากแบบนี้จ้า ดีละ ก็สิมาเฮ็ด ฝังไว้แบบนี้จ้ะพี่น้อง เฮ็ดไว้แบบนี้ แล้วก็เอาดินกลบเลยจ้ะ นี่ กด นี่ เฮ็ดไว้เป็นกระถางกระถางแบบนี้จ้ะพี่น้องนะ เวลาที่เฮาสิเอาไปปลูกมันจั่งค่อยง่าย มีสรรพคุณทางยาดีเด้อจ้ะพี่น้อง แก่นตะวัน บัวหิมะ เอาไปเฮ็ดอันใดก็ได้ เอาไปเฮ็ดได้หลายอย่าง ไปเฮ็ดอันทับทิมกรอบ วิธีเฮ็ดทับทิมกรอบก็มีแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง คันนั้นก็เอาออก ก็ตัดออกแบบนี้เป็นน้อยๆ เป็นหัวน้อยๆ แบบนี้ก็ได้ ตัดออกมันก็ได้หลายเลยล่ะ อันกอเดียวได้หลายเลยอะ มันก็สิเป็นหัว เป็นหัวของมันจ้ะ ตัด มีหลายกิ่งหลายนะ มันก็สิเป็นหน่อ เป็นหัวออกมาแบบนี้แหละจ้ะพี่น้อง ตัด ก็สิตัด พี่น้อง มันสิตัดได้หลายขนาดเด้จ้ะพี่น้อง ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก เจ็ด ก็เจ็ดต้นพุ้นล่ะพี่น้อง แยกแล้ว นี่จ้า พอเฮาแยกแล้วก็สิเอาไปไว้ในกรีนเฮาส์จ้าพี่น้อง ไปไว้ในกรีนเฮาส์ รอเวลาแค่นั้นนะจ้าพี่น้อง เดี๋ยวมันก็โผล่ขึ้นมา แล้วพุ้นละเดือนพฤษภาพุ้นละจ้าพี่น้อง เดือนพฤษภาไก่ก็สิเอาลงสวน เดี๋ยวไก่ก็สิพาเฮ็ดวิดีโอ พาพี่น้องเอาลงสวนอีกคือเก่าจ้าพี่น้อง เตรียมดินแบบใด เฮ็ดแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ
What are you doing there, darling?
I do the artichoke. Oh, not artichoke, but the, I don't know what you call it.
Very busy. <laughs> It's a bit cold, isn't it?
จ้าพี่น้อง เอาไปไว้ในกรีนเฮาส์เด้อจ้า พี่น้อง ภารกิจมื้อนี้แยกต้นบัวหิมะใส่กระถางน้อยไว้กะเสร็จเรียบร้อยเด้อจ้า แล้วเด้อจ้าพี่น้อง ค่ะ ก็ถือว่าหนาว <laughs> ก็ถือว่าหนาวหลายจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เนาะ อันบัดพอไก่เอามา ไก่เอาเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ไก่เอามาไว้ในกรีนเฮาส์แบบนี้จ้ะพี่น้อง ไก่สิเอามาไว้ในกรีนเฮาส์แบบนี้จนกว่าที่สิอุ่นหรือแดดมาแล้วไก่ค่อยสิเอาออกไปไว้ในอุโมงค์เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อันส่ำนี้ไก่ก็สิเก็บไว้จั่งซี้ก่อนจ้า วิธีเก็บรักษาก็บ่ได้ยุ่งยากดอกจ้า หดน้ำเทื่อเดียว คันหน้าดินแห้งเฮาค่อยมาหดอีกจ้ะ เด้อจ้ะพี่น้อง คันสมมุติว่ามันบ่มีแดดเฮาก็บ่ได้หดน้ำมันจ้ะ เอาถิ่มไว้แบบนี้เลย ขอให้เขาอยู่ในหม่องอุ่นๆจักหน่อยนะจ้ะเนาะ นี่ล่ะจ้าพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาแยกต้น แยกหน่อบัวหิมะเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แล้วคันสมมุติว่ามันใหญ่แบบใดแล้ว เดี๋ยวไก่ก็สิมาอัปเดตเรื่อยๆ แล้วก็สิพาพี่น้องไปปลูกในคลิปต่อๆไปเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ คันผู้ใดมักคลิปนี้ก็ พี่น้องก็อย่าลืมนะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ไก่แหน่คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่ได้มีคลิปดีๆต่อไป ได้มาฝากพี่น้องวิธีการปลูกอีหยังต่างๆในสวนนะจ๊ะพี่น้องเนาะ กับจากประสบการณ์เล็กๆน้อยๆ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า